สวัสดีครับวันนี้เราสิมาขุดมันนะครับ มันหาหน้าที่นะครับ อาจารย์มโนปลูกไว้นะครับ เบิ่งหัวครับ หัวเลยครับ หัวบักใหญ่ครับ หัวบักใหญ่เลยครับ เบิ่งต้นนะครับ ต้นบักงามครับ โอ้ยดินแตกสะสะเลยครับ นี่ครับ มันหาหน้าที่นะครับ อืมเป็นหัวนะครับ เป็นหัว เดี๋ยววันนี้เสียวสัก ขุดสักหัวหนึ่งนะครับ ถมๆไปก่อนครับ ต้นบักใหญ่ครับ ถ่ายคลิปไง
อืม
ถ่ายคลิปต่อครับ ขุดมันขุดมัน เออนั่นแหละขุดมันแบบช่างยนต์ โดยใช้ไขควง แบบแบน โอ้หัวยาวอยู่นั่น
ถ่ายให้แม่เห็น
ไปให้ลุงมานพดู
อ่า
ฝีมือ
เดี๋ยวลุงมันก็มาทำตามเหรอ
ไม่ลุงมานพเป็นคนปลูกไง
เอาอ่ะ
เดี๋ยวเราเป็นคนขุดใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่อ่ะ มันจะงอกขึ้นมาใหม่ไหม มันจะมันจะงอกขึ้นมาใหม่ไหม
อืม
ฮะ
ถ้าไปปลูกใหม่ก็งอกขึ้นมา
อือฮะ
ภารกิจวันนี้ก็คือขุดมันนะครับ
โอเค ทีนี้เราปิ้งมันกัน
เชื่อมไม่ต้องให้แม่เชื่อม ทำมันเชื่อมให้กินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำมันเชื่อม
พออิ่มแล้วหมดแล้วไป โอ้ใหญ่อะ พ่อมันอ้วนมากเลยอะ
อ้วนไหม
อ้วน ส่วนถ้าพ่ออยากกินอีกอะพ่อก็ไปเอาอีกนะ พ่อก็ไปซื้ออีกนะถ้าพ่ออยากกินอีกอะ
อะไร
ถ้าอยากกินอีกอะ
กินคือ อ่าเสร็จแล้ว ผมก็จะตัด
ครับ
มีตัวกับว่ามีนะครับ ใช้คัตเตอร์เลย ไม่ขาดเลยเนาะ หัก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 
นี่คือการขุดมันเหรอ
ใช่ครับโอ้ยหักกูเนาะ โอ้ยหักอีเวียพี่น้องเลย หักซ้ำ
คือพ่อต้องไปล้างใช่ไหม
ใช่ครับ อ่ะเนี่ย ดูนะถ่ายคลิปให้พ่อหน่อย
ถ่ายรูปไหม
โอเคหยุด